เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะทำไมบางคนตั้งเป้าแล้วทำสำเร็จ แต่บางคนแบบแป๊บๆก็ล้มเลิกไป จากที่เราไปดูข้อมูลมาหลาย ๆ ที่นะครับ พบว่าเออกุญแจสำคัญจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องโชคช่วย หรือว่าพรสวรรค์อะไรแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าความสม่ำเสมอ
ความสม่ำเสมอ
ค่ะ การลงมือทำไปเรื่อยๆ ทุกวันเนี่ยแหละค่ะ ต่อให้วันนั้นจะรู้สึกขี้เกียจหรือไม่มีอารมณ์อยากทำเลยก็ตาม
อ่า น่าสนใจครับ งั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้น ว่าไอ้เจ้าความสม่ำเสมอเนี่ย มันสำคัญกว่าแรงจูงใจที่แบบวูบวาบวาบยังไง แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ซึ่งแนวคิดที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการรวบรวมเทคนิคต่างๆ ที่เขาเน้นกันมาก ๆ เลยว่า ความสำเร็จจริง ๆ ในระยะยาวเนี่ยมันมาจากนิสัย มาจากการทำต่อเนื่อง ไม่ใช่ไฟไม่ฟาง
โอเคครับ งั้นเปิดประเด็นแรกเลย ความสม่ำเสมอกับแรงจูงใจ ทำไมอันแรกถึงดีกว่าครับ เพราะเอาจริงเวลาเรามีแรงฮึดเนี่ย มันก็ทำอะไรได้เยอะมากๆเลยนะ
อืม นั่นสิคะ คือแรงจูงใจเนี่ยโดยธรรมชาติมันเป็นเหมือนอารมณ์นะคะ
อารมณ์
ค่ะ วันนี้มีพรุ่งนี้อาจจะหายไปแล้วก็ได้ การจะไปพึ่งพามันอย่างเดียวเลย มันก็เอ่อเสี่ยงไปหน่อยสำหรับเป้าหมายยาวๆ
ครับครับ
แต่ความสม่ำเสมอเนี่ยมันคือการตัดสินใจมันเหมือนเป็นสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเอง ว่าเราจะทำสิ่งนี้ไม่ว่าวันนั้นอารมณ์จะเป็นยังไง
อ๋อ เหมือนสร้างเป็นระบบขึ้นมาแทน
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างนิสัย คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะลงมือทำตามแผนที่วางไว้ ไม่ได้รอให้มีอารมณ์อยากทำก่อนค่อยทำ
เข้าใจแล้วครับ คือต้องมารอ feeling มา แต่ให้ลงมือทำตามที่ตั้งใจไว้เลย แล้วการทำสม่ำเสมอแบบนี้ มันมีผลดีอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากแค่ทำให้งานมันเดินไปเรื่อย
มีค่ะ อย่างแรกเลยคือ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัม
ๆ โมเมนตัม
ค่ะ การทำต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ แม้จะนิดๆหน่อยๆนะคะ มันจะค่อยๆสะสมพลัง เหมือนเราเข็นรถนะคะ ตอนแรกหนักหน่อย แต่พอติดแล้วมันจะไปได้ง่ายขึ้น
อืมอืมอืม
แล้วที่สำคัญมากๆเลยนะคะ มันจะค่อยๆ สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง
อันนี้ยังไงครับ
คือพอเราทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้สำเร็จบ่อยๆ เข้า แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เราจะเริ่มมองตัวเองเปลี่ยนไปค่ะ จากคนที่แค่แบบว่า พยายามจะทำจะกลายเป็นคนที่เป็นสิ่งนั้นจริง
อ๋อ เช่น จากแค่พยายามจะวิ่ง กลายเป็นนักวิ่งไปเลย
ๆ ถูกต้องค่ะ นี่คือการเปลี่ยนในระดับตัวตนหรืออัตลักษณ์เลยนะคะ
โห ลึกซึ้งนะครับ แล้วเรื่องการทำอะไรซ้ำๆเป็นประจำเนี่ย มันช่วยลดเรื่องปวดหัวแบบ การตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันด้วยไหมครับ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า decision fatigue หรือความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจเยอะๆ
ครับ
พอเราสร้างนิสัยให้ทำบางอย่างเป็นอัตโนมัติไปแล้ว สมองเราก็ไม่ต้องมานั่งคิด นั่งตัดสินใจทุกครั้งว่าจะทำดีไม่ทำดี มันเหมือนประหยัดพลังงานสมองไปได้เยอะเลยค่ะ
อ่า จริงด้วยครับ ทีนี้ปัญหาคลาสสิกเลย การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยสิครับ รู้ทั้งรู้ว่าต้องทำแต่ก็ชอบเผลอไถมือถือไปเรื่อย มีวิธีแก้ไหมครับ จากที่เราศึกษามา
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือจริง ๆ แล้วการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่ความขี้เกียจซะทีเดียว
เอาไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ แต่มันมักเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัว เป็นการตอบสนองต่อความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือรู้สึกว่างานนั้นมันใหญ่มันยากเกินไป
อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ
วิธีแก้ที่เขาแนะนำกันบ่อยๆ ก็คือ ต้องซอยงานใหญ่ ๆ ให้มันเล็กลงมากๆ มาก ๆ เลยค่ะ
เล็กขนาดไหนครับ
อย่างเช่นใช้กฎ ห้า นาที คือบอกตัวเองว่าขอแค่เริ่มทำมัน ห้า นาทีพอ
แค่ ห้า นาที
ใช่ค่ะ เพราะส่วนใหญ่พอเราได้เริ่มก้าวแรกไปแล้ว ไอ้แรงต้านเริ่มต้นมันจะหายไป แล้วเรามักจะทำต่อไปได้เอง
เออ จริงด้วยฮะ เหมือนหลอกสมองให้เริ่มก่อน
หรืออีกอันก็กฎ สอง นาทีค่ะ ถ้างานอะไรใช้เวลาทำไม่เกิน สอง นาทีให้ทำทันทีเลย อย่าเก็บไว้
โห อันนี้ก็ดีครับ จะได้เคลียร์เรื่องจุกจิกไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่า ลงมือทำก่อน แล้วแรงจูงใจจะตามมาเอง ไม่ใช่รอแรงจูงใจแล้วค่อยทำ
อืม อันนี้เปลี่ยนมุมมองเลยนะ ปกติจะรอให้มีอารมณ์ก่อน
การลงมือทำนั่นแหละค่ะ คือตัวจุดไฟที่ดีที่สุด แล้วก็ต้องปรับความคิดด้วยว่า เน้นความก้าวหน้าไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ
Done is better than perfect.
ประมาณนั้นเลยค่ะทำเสร็จไปก่อน ถึงจะไม่เป๊ะก็ยังดีกว่าไม่ได้เริ่มเลยนะคะไอแรงต้านที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยจริง ๆ มันเป็นสัญญาณว่าสิ่งนั้นมันสำคัญนะ การลงมือทำทันทีนี่แหละค่ะ คือวิธีทำลายแรงต้านที่ดีที่สุด
ครับผม แล้วเรื่องการสร้างวินัยล่ะครับทำยังไงให้มันอยู่กับเรานานๆ ดูเหมือนต้องใช้พลังใจเยอะเหมือนกันนะ
วินัยนี่ก็เหมือนกล้ามเนื้อค่ะ
ครับ
ต้องฝึกค่ะ เริ่มจากอะไรเล็กๆ ก่อนที่เราทำได้แน่ๆทำให้สำเร็จ แล้วค่อยๆ เพิ่มความท้าทายขึ้นไป
เหมือนเข้ายิมเลย
ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญมากๆ เลยคือเราต้องมีเหตุผลหรือ why ที่แข็งแรงมากๆ ว่าทำไมเราถึงต้องทำสิ่งนี้ทำไปเพื่ออะไรกันแน่
อ๋อ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ มันจะเป็นแรงขับจากข้างใน แล้วก็อีกอย่างคือการจัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อด้วย
ๆ เช่น
ก็เช่นกำจัดสิ่งรบกวนต่างๆ ออกไปทำให้การทำตามวินัยมันง่ายขึ้น ไม่ต้องฝืนใจมาก
เข้าใจครับ แล้วนิสัยเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้ มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ใหญ่ ๆ ได้ยังไงครับ
อันเนี้ยคือพลังของผลกระทบแบบทบต้นหรือ compound effect ค่ะ
ครับครับ
การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ไม่น้อย แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตอนแรกอาจจะดูไม่เห็นผลอะไร แต่พอเวลาผ่านไปนานๆ มันจะสะสมทบต้นไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่มากแบบคาดไม่ถึงเลยค่ะ
โห แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดพลาดล่ะครับ วันนี้ไม่ได้ทำตามแผน ควรทำไงดีไม่ให้รู้สึกเฟลแล้วเลิกไปเลย
คำถามดีมากค่ะ อันดับแรกต้องยอมรับก่อนว่าพลาดได้ มันเป็นเรื่องปกติ
ครับ แต่มองว่ามันคือข้อมูลค่ะ คือบทเรียน ไม่ใช่ความล้มเหลวที่มาตัดสินเราทั้งหมด
อย่าคิดแบบ all or nothing
ใช่เลยค่ะ อย่าคิดว่าพลาดครั้งเดียวคือจบกัน ล้มเหลวแล้วไม่ใช่นะคะ ให้รีบกลับมาทำใหม่ในวันถัดไปทันทีเลย ไม่ต้องรอหาฤกษ์งามยามดีอะไร
คือสะดุดแล้วลุกขึ้นเดินต่อทันที
ถูกต้องค่ะ แล้วก็การติดตามความคืบหน้าก็ช่วยได้มากนะคะ
จดบันทึกอะไรแบบนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ อาจจะแค่ติ๊กปฏิทินหรือจดสั้นๆ มันทำให้เราเห็นภาพว่าเราก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว แม้จะนิดเดียวก็ตามมันเป็นกำลังใจที่ดี แล้วก็ช่วยให้เรารู้ด้วยว่า วิธีที่เราทำอยู่มัน work ไหม ต้องปรับตรงไหนหรือเปล่า
อืม มีประโยชน์มากครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ ทัศนคติแบบไม่มีข้ออ้าง
ค่ะ อันนี้คือการรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของเราเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือไม่โทษดินฟ้าอากาศ
ไม่โทษใครทั้งนั้นค่ะ แล้วก็ต้องคอยถามตัวเองด้วยว่าไอเหตุผลที่เราคิดว่าเป็นข้ออ้างเนี่ย มันจริงหรือเปล่า หรือเราแค่หาเรื่องให้ตัวเองสบายใจ แล้วก็พยายามหาทางแก้ปัญหาแทนที่จะจมอยู่กับมัน
สุดท้ายครับ เรื่องการทำซ้ำแหละครับ มันดูน่าเบื่อนะ แต่ทำไมมันถึงสำคัญ
เพราะความเชี่ยวชาญมันไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์อย่างเดียวนะสิคะ
ครับ
แต่มันเกิดจากการทำซ้ำๆอย่างตั้งใจและสม่ำเสมอ ถึงแม้บางทีมันจะน่าเบื่อจริง ๆ นั่นแหละ
แล้วมันช่วยยังไงครับ การทำซ้ำๆ
การทำซ้ำมันสร้างความมั่นใจค่ะ มันลดความลังเล ทำให้การกระทำนั้นมันฝังเข้าไปในตัวเรา จนกลายเป็นธรรมชาติ เป็นอัตโนมัติไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด หัวใจสำคัญของความสำเร็จระยะยาวจริง ๆ ก็คือเอ่อความสม่ำเสมอ วินัย แล้วก็นิสัยที่มาจากการลงมือทำซ้ำๆนี่เอง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การรอแรงบันดาลใจอย่างเดียว ต้องชนะการผัดวันประกันพรุ่ง ให้ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด รับผิดชอบ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อย
ครับผม ซึ่งหลักการพวกนี้ก็น่าจะเอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเรียน หรือพัฒนาตัวเอง
ๆ ถูกต้องที่สุดค่ะ
ครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ในเมื่อความสม่ำเสมอเนี่ยมันคือการลงมือทำโดยไม่ต้องสนความรู้สึก ลองถามตัวเองดูว่า มีสิ่งเล็กๆ แค่หนึ่งอย่างอะไรบ้าง ที่เราสามารถเริ่มทำได้วันนี้เดี๋ยวนี้เลย โดยไม่ต้องต่อรองกับตัวเอง แม้จะไม่ได้รู้สึกอยากทำเลยก็ตาม เพื่อเป็นการเริ่มสร้างกล้ามเนื้อแห่งวินัยของเราครับ